มื้อนี้ก็มาสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งเด้อ ไดโนเสาร์ เขาเจ้ามาเที่ยวมาเล่นมาเบิ่ง พาลูกพาหลานมาเบิ่งไดโนเสาร์ได้หลายตัวอยู่นี่ เขาเจ้ามาท่องเที่ยว รถบัสคันหนึ่ง รถมาแต่เที่ยวทางไหนบุ รถเขาเจ้าจอดอยู่ จอดพักกินข้าวอยู่ รถเขาเจ้า เจ้ามาเที่ยว บรรยากาศกลางแดดพี่น้อง แดด แดด มันแดดคัก ไดโนเสาร์ ตัวนี้แฮงใหญ่คักนี่ คอยาวอาลาด โอ้ย สูง ไดโนเสาร์สูง ไดโนเสาร์หลายตัว มีแต่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวน้อยมี อันนี้ก็ ลูกมันก็มี ลูกไดโนเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ ลูกไดโนเสาร์ ตัวนั้นคอหักกำม้าม โอ้ ตัวหยังนี่ ไดโนเสาร์ เลยคอกูดูกดีๆ ดูคอใส่แดด หันหน้าไปออกไปทางทาง ติดทางพี่น้อง ติดทางเส้นไปกาฬสินธุ์ พามาเที่ยวมาเบิ่งไดโนเสาร์มื้อนี้ ลงผ่านมาแล้ว มาจากทางกาฬสินธุ์ก็เลยผ่านมาลงมาเบิ่งเที่ยว เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศก็แดดๆ ดอกพี่น้อง มื้อนี้แดดๆ บรรยากาศประมาณนี้แหละพี่น้อง ไดโนเสาร์ ประมาณนี้แหละ ไดโนเสาร์ก็ได้ มันแดดคักมื้อนี้ นี่ ตัวนี้ยังหางยาวคักนี่ ไดโนเสาร์เด้อพี่น้องเอ้ย ไดโนเสาร์ใหญ่ อีกแลนด์มาร์กอีกหม่องหนึ่งท่องเที่ยว คนมาเที่ยวมาเบิ่ง พ่อแม่พาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเล่นยามวันหยุด มื้อนี้เป็นวันเสาร์ วันหยุด เขาเจ้ามาท่องเที่ยว มาเที่ยวหลายๆ มา เขาเจ้านั่งกินข้าวกินน้ำอยู่ มากินข้าวกินน้ำ มาพักผ่อน มันเป็นเดิ่นไดโนเสาร์อยู่นี่เนาะ เดิ่นไดโนเสาร์ คอยาวจะหลายที่ มื้อนี้แดดพี่น้อง แดด แดด แดดคักมื้อนี้ แดด เขาเจ้ามาเที่ยวมาท่องเที่ยวมาเล่น มารถบัสหนึ่งคนหลายๆ เขาเจ้าหาพักผ่อนกินข้าวปลา เอาหยัง บรรยากาศกลางแดดมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศกลางแดด พี่น้อง แดดๆ มื้อนี้ คนก็นี่ คนก็หลายๆ คนมาเที่ยว มีศาลา หม่องเซาฮ่มเซาเงา รถจอดข้างหลังอยู่ เขาเจ้าขายนั่น ควนอุดเอาอยู่ ขายไส้กรอก นี่เขาเจ้า ประมาณนี้แหละพี่น้อง คนมาเที่ยวมาหยัง หลายๆ คน มาเที่ยว เที่ยวฮ้อน พี่น้องฮ้อนเอามื้อนี้ มาพักผ่อนวันหยุด ติดทางยางนะ ติดทางใหญ่นะพี่น้อง ทางใหญ่ ทางยาง ทางใหญ่นะ บรรยากาศกลางแดด บรรยากาศแดดแดด ย่านฝนตกอยู่มื้อแลง
เข้าหาวะ ซื้อเบียร์มา
บรรยากาศยามเว็น เที่ยงเที่ยง เที่ยงกว่า
รับรองว่าเซาหาวเลย